ส่วนข่าวนี้เตือนภัยพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กน้อยเนี่ยปล่อยคลาดสายตาไม่ได้เลย
ค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุ1 ขวบ 2 เดือนคุณผู้ชมครับนั่งอยู่ในบ้านไปหยิบขวดน้ำมันเบนซินขึ้นไปดื่ม
โอ้
ปรากฏต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่อสม.ที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านหนองหลุมพอนะฮะ บอกว่าแม่เนี่ยวิ่งมาฮะคุณผู้ชมร้องไห้บอกลูกกินน้ำมันเบนซินเข้าไปสุดท้ายช่วยกันพยายามให้เด็กอาเจียนจนเด็กปลอดภัย
แม่เขา โอมมาค่ะโรงแล้วก็ เด็กมันรู้สึกว่ามันจะซึมสักนิดค่ะ
ซึ่งในถ้ำว่าเขากินอะไรไหม
ถามค่ะ
ครับ
แม่เขาบอกว่ากินน้ำมันเบนซินค่ะ
นี่
มันกัดเลยนะพี่ไก่น้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะกัดไปตามหลอดอาหารหลอดลมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช้วิธีพยายามให้เด็กอาเจียนแล้วก็ล้างท้องจนตอนนี้เด็กก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
อืม
คุณแม่บอกปล่อยไว้แป๊บเดียวเองครับเด็กก็เผลอไปคว้าไปเอาขวดอะซึ่งวางอยู่ในบ้านอะ
อืม
มันก็อันตรายนะครับเด็กๆก็ซุกซนนะครับ